สีขาว
ไม่หายเว้ย
นี่ไง
แดง
แดงคือไฟบวกอยู่กลาง
และขาวอ่ะ
ขาวคือสัญญาณอยู่ข้างล่าง หันหน้าอย่างนี้ตัวโซ่ประกันอย่างนี้เอาดันขึ้นบน
เฮ้ยใส่คานุปี้ก่อนไม่รอไม่เอา
นี่บิดเอ็กซ์ไปวะเนี่ยนี่แจน โอเคใช้ได้หนึ่งตัวเก็บไว้
เอาแล้ว idle
นี่อะไรนะคอมพาร์ตเหรอ
คอมพาร์ต
ไฟฟ้าแล้วเนี่ย
ไฟฟ้าเนี่ยรอบสูงกว่าฮอไอ้รอบสูงกว่าเครื่องอีก
เหมือนอ้วนมันรีบๆเลยไม่รู้ว่าเฮ้ย
เออ
เอ้ยเสียว เอามอไซค์บล็อกไว้ก่อน
อ่ะหาที่เรา
แล้วยิงดำนี่นะ เดี๋ยวเอาไปซ่อม เด็กสำเร็จวิทยายุทธ
ที่พี่ไปทำใส่ตรงใส่ท่อ เอาท่อหดใส่ไว้อยู่ ระเบิดรูแม่งใหญ่ๆ นี่รอยแกะ
จะหาซื้อที่ไหนได้วะเนี่ย หาซื้อที่ไหนได้ไหม ซื้อไฟไทย S16
อ้าวร้านยอดไม่มีขายแล้วเหรอ